สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันอาทิตย์ครับ พบกันบ่ายสามเศษๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นำเรื่องผู้สูงอายุมาเล่าให้ฟังครับ ผู้สูงอายุได้เงินพิเศษเดือนแรกในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี่ คือผู้สูงอายุท่านใด มาชมมาฟังกันครับ เงินพิเศษที่ว่านี้ก็คือเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะครับ ซึ่งเงินชนิดนี้ จะได้เงินเฉพาะผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะครับ ผู้สูงอายุที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่ได้เงิน พิเศษชนิดนี้นะครับ ซึ่งเงินชนิดนี้จ่ายไปแล้วหนึ่งครั้ง เมื่อ ยี่สิบสาม เมษายน หกห้า จ่ายเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โดยครั้งนั้น จ่าย ห้า เดือน เป็นของเดือนตุลาหกสี่ ถึงเดือนกุมภาพันธ์หกห้า ใครที่ได้เดือนละร้อยก็ได้ตกเบิกไปห้าร้อยกดเป็นเงินสดได้นะครับ ใครได้เดือนละห้าสิบก็ เข้าบัตรสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กดเป็นเงินสดได้ เมื่อ ยี่สิบสาม เมษายนจ่ายไปแล้วหนึ่งครั้ง เงินนี้จะจ่ายอีกห้าครั้งก็คือในเดือนพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยา โดยจะจ่ายทุกวันที่สิบห้า ครั้งหน้านี้ครับ ครั้งหน้านี้จะเป็นการจ่ายเงินครั้ง ที่สอง แต่เป็นการจ่ายเงินของเดือนมีนา เพราะตุลาหกสี่ถึงกุมภาพันธ์หกห้าเนี่ยจ่ายไปแล้วเมื่อ ยี่สิบสาม เมษา ครั้งหน้า สิบห้า พฤษภาจ่ายเงินเข้าบัตร ร้อย บาท ห้าสิบ บาทจะเป็นเงินของเดือนมีนาคมหกห้า ซึ่งผู้สูงอายุที่จะได้เงินนี้เป็นครั้งแรก ฟังครับ ใคร คนที่ได้ต่อเนื่องอย่างแน่นอนก็คือคนที่ได้เงินนี้ไปแล้วเมื่อ ยี่สิบสาม เมษาวันที่ สิบห้า ได้เงินนี้ต่อเนื่องได้อีกร้อยได้อีกห้าสิบนะครับ ตามหลักเกณฑ์นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่เคยได้เงินนี้มาก่อน เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย และเป็นผู้อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแล้วด้วย ยังไม่เคยได้เงินนี้มาก่อน จะได้วันที่ สิบห้า พฤษภาคมครั้งแรก ก็คือผู้อายุ หกสิบ ปีในเดือนกุมภาพันธ์ และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ ผู้อายุครบ หกสิบ ปีในเดือนกุมภาพันธ์ และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย จะได้เงินวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ร้อย บาทเข้าไปในบัตรเป็นครั้งแรก ห้าสิบ บาทเข้าไปในบัตรเป็นครั้งแรก ก็คือผู้อายุครบ หกสิบ ปีในเดือนกุมภาพันธ์ เพราะเขามีหลักเกณฑ์การจ่ายก็คือ ใครอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนใด เดือนนั้นจะยังไม่ได้รับเงิน ร้อย บาท ห้าสิบ บาท ต้องเป็นเดือนถัดจากเดือนที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ จึงจะได้รับ เพราะฉะนั้นผู้ที่อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ในเดือนกุมภาพันธ์ และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ก็จะได้รับเงินเดือนแรกก็คือเงินของเดือนมีนาคม ซึ่งเงินของเดือนมีนาคม เงินของผู้สูงอายุ ร้อย บาท ห้าสิบ บาทของเดือนมีนาคมนี้ เขาจะจ่ายเข้าบัตรในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ก็เป็นอันว่าผู้อายุครบ หกสิบ ปีในเดือนกุมภาพันธ์ หกห้า และเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย จะได้เงินร้อยบาท ห้าสิบ บาท เป็นครั้งแรก และครั้งต่อไปก็จะได้วันที่ สิบห้า มิถุนา สิบห้า กรกฎาคม สิบห้า สิงหา สิบห้า กันยาต่อไปนะครับ ผู้มีวงเงินรูดสินค้า สองร้อย บาท ทุกวันที่หนึ่ง จะได้ ห้าสิบ บาทเข้าบัตรนะครับ ก็ยังไม่พอกดเงินสด ต้องรอรวมกับเดือนถัดไปให้พอร้อยจึงกดกดเงินสดได้นะครับ ส่วนผู้มีวงเงินรูดสินค้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกวันที่หนึ่ง สามร้อย ก็วันที่ สิบห้า พฤษภาก็ ร้อยบาทเข้าไปในบัตร อันนี้กดเงินสดได้เลยเพราะมีร้อยบาทแล้วนะครับ เอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือ เรื่องราวข่าวสารผู้สูงอายุที่จะได้เงินครั้งแรกในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมคือใครนะครับ ส่วนผู้ที่อายุครบ หกสิบ ปี หลังเดือนกุมภาพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนมีนาคม อายุครบ หกสิบ ปีในเดือนเมษายน อายุครบ หกสิบ ปีในเดือนพฤษภาคม มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย จะยังไม่ได้รับเงินนี้ในในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม เพราะยังไม่ถึงเดือนที่จะได้รับเป็นเดือนแรกนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ